New Mazda สาม Carbon Edition คันนี้ ก็จะมาในกระจังหน้า สีดำเงาแบบนี้อ่าตะแกรงก็เป็นสีดำเงาเช่นเดียวกัน ให้อารมณ์ความสปอร์ตมากๆเลย ตรงโลโก้ Mazda เป็นแผ่นอะคริลิกเคลือบแบบนี้ นั่นหมายความว่าออปชั่น i-Active Sense ความปลอดภัยขั้นสูงได้ครบนั่นเอง ไฟหน้า แอล อี ดี Projector พร้อม Daytime Running Lamp นะครับ ที่มันกระพริบกระพริบอยู่ตอนนี้คือกล้องของผมเอง เมื่อปรับสวิตช์ก้านไฟไปที่ออโต้ก็จะเป็นระบบ Auto Leveling ปรับระดับอัตโนมัตินั่นเอง แต่ถ้ากดสวิตช์ตรงหัวก้านไฟ ระบบไฟก็จะเป็นระบบ Adaptive แอล อี ดี Headlamp นั่นเอง Mazda สาม Carbon Edition คันนี้ก็จะมาในล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว สีดำเงาแบบนี้ สปอร์ตมากๆเลย ในส่วนกระจกก็จะเป็นสีดำเงาเช่นเดียวกัน ส่วนด้านท้ายก็ให้ความสปอร์ตมากๆเลย โดยทั้งสองท่อนะครับ เป็นท่อจริงทั้งสองเลย ด้านบนจะเป็นสีดำเงา ให้อารมณ์ความสปอร์ตมากๆเลย ระบบความปลอดภัยขั้นสูง i-Active Sense นะครับ อยู่ด้านท้ายก็ครบเช่นเดียวกัน นี่เขาจะเป็นแฉก ตัวนี้ก็เป็นแฉกนะครับ ให้อารมณ์ความสปอร์ตมากๆเลยเก็บได้นี่เรียบนะครับ งานตัดเย็บประณีตมากๆเลย แล้วก็คอนโซลตรงนี้นะครับ ให้ดูกันได้จะๆเลย ด้ายแดงเดินไป เนียบมากๆเลยนะครับ New Mazda สาม Carbon Edition คันนี้ โปรโมชั่นสุดพิเศษ แคมเปญกลาง ดอกเบี้ยต่ำสุด สองจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง Premium Insurance หนึ่ง ปี ยังไม่พอ ฟรี Mazda Ultimate Service โปรแกรมคุ้มครองและดูแลรถ ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล ฟรีค่าบำรุงรักษาตามระยะ ห้า ปี หนึ่งแสน กิโลเมตร และบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นานสูงสุดถึง ห้า ปีเลยทีเดียว Carbon Edition คันนี้มีอะไรน่าสนใจ คลิปวิดีโอนี้ห้ามพลาดโดยเด็ดขาด เดี๋ยวเราไปรับชมตัวรถกันเลยนะครับ ไป ซุ่มๆ
Uh, Growing up ain't easy. Too many things to do weekly. Too many thoughts to think deeply. Too many thoughts to be sleeping, yeah. Oh my God, I'm not eating. I feel so empty, I'm receding. And all of my friends are misleading. All of these posts and the lives they're leading, yeah. Oh, no way, I ain't gonna stand for this today. I'ma keep my head down, I'm okay. I don't wanna listen to a word they say.
Uh, and we all know fear is a slogan, yeah. And we all feel broken, yeah. And we all outspoken. Need someone who could just so Sometimes I struggle in this place, been in circles several days, never knowing the right way, mm, yeah. Sometimes I struggle in this place, people look the other way, and we all deal with our pain, oh yeah. No, I'm not down, no, I'm not out. If I got a voice, they gon' hear me shout. I can make my own choice, and we've all got a mouth. I'ma make noise, yeah, that I don't doubt. I don't feel failure, not yet. Mistakes they make, yeah, better don't regret. And like Drake said, man, I'm upset. Too many people out here wasting their breath, yeah, yeah. And still I feel like we've just all been going crazy. Too many people need to find themselves some safety. Just take control of your life, it's all day to day, yeah. Don't need nobody else, myself can always save. Sometimes I struggle in this place, been in circles several days, never knowing the right.
ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่าน ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคน พบกับผมบ่าวธงเมืองศรี Auto Car ที่โชว์รูมมาสด้าทีทีศรีสะเกษหาง่ายครับ โดยโชว์รูมที่ผมอยู่จะตั้งอยู่ใกล้กับสะพานขาว ติดกับถนนใหญ่ เส้นศรีสะเกษอุทุมพรพิสัยใกล้ห้างบิ๊กซีนั่นเอง วันนี้ผมจะมารีวิว New Mazda สาม ในรุ่นพิเศษ Carbon Edition แม็กดำเบาะแดงนั่นเอง และสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่เข้ามารับชมก็ขอฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ กดติดตามช่อง YouTube เพื่อให้บ่าวธงเมืองศรีมีกำลังใจในการถ่ายทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ และสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนอยากจะสัมผัสรถจริง อยากจะเจอรถจริง หรืออยากจะทดลองขับ ก็มาพบมาเจอเขาได้ที่ศรีสะเกษทีทีออโตโมบิลแห่งนี้ หรือสามารถติดต่อมาได้ทางช่องทางด้านล่างนี้ได้เลย มาสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นก่อนได้ หรือลูกค้าท่านไหนอยากจะเอารถเข้าเช็คระยะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนแบตเปลี่ยนอะไรต่างๆ ก็สามารถติดต่อผ่านช่องทางของบ่าวธงเมืองศรีได้เช่นเดียวกันนะครับ ครับ สวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบ New Mazda สาม Carbon Edition คันนี้ การออกแบบก็เป็นแบบ Kodo Design Soul of Motion จิตวิญญาณแห่งการเคลื่อนไหวนั่นเอง อืม กระจังหน้ารูปทรงห้าเหลี่ยม ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Mazda เส้น signature wing ตรงนี้ทำให้รถนี่มีความดุดัน และก็สปอร์ตมากๆเลย เพราะว่าใน Mazda สาม นี้จะเป็นสีดำเงานั่นเอง จะไม่ใช่โครเมียมเหมือน ซี เอ็กซ์ สามสิบ ตรงตะแกรงก็เป็นสีดำนะครับ เป็นตะข่ายสีดำแล้วก็โลโก้ Mazda เป็นแผ่นอะคริลิกแบบนี้ นั่นหมายความว่าเป็นตัวท็อปนั่นเอง อ่าระบบความปลอดภัยได้ครบนะครับ เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ ในส่วนของด้านหน้า มีระบบอะไรบ้างครับด้านหน้าไล่จากโลโก้เลยนะครับ ก็คือระบบ Smart Brake Support นะครับอ่า Advanced Smart Brake Support นั่นเอง ก็คือเตือนการชนด้านหน้าและเบรกรถให้อัตโนมัติ แล้วก็ Mazda Radar Cruise Control นะครับ ควบคุมความเร็วรถนะครับ แปรผันตามคันหน้า หรือว่า เอ็ม ไอ ซี ซี นั่นเอง มีให้ นี่ในส่วนของด้านหน้า Lane Keep มีให้เช่นเดียวกัน Lane Departure มีให้ Driver Attention Alert มีให้ได้ครบนะครับด้านหน้า แล้วก็ ซี ที เอส Cruising and Traffic Support นะครับ ก็คือระบบควบคุมความเร็วรถตามรถคันหน้านั่นเองนะครับ มีให้ในส่วนของ Mazda สาม ที่มีการปรับมาล่าสุดนะครับ ก็คือที่ความเร็วสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เลยนะครับ สามารถควบคุมความเร็วรถตามรถคันหน้าได้ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เลยทีเดียวนะครับ ออปชันที่ปรับมาล่าสุด ในส่วนของไฟหน้าจะเป็นแบบ แอล อี ดี Projector นะครับ พร้อม Daytime Running Lamp นะครับ ที่มันกระพริบกระพริบตอนนี้ เป็นที่กล้องผม น่าจะเป็นที่กล้องผมนะครับแน่ไฟเลี้ยวสวยเลยนะครับ ระบบไฟหน้าเป็นแบบ Auto Leveling นะครับ เมื่อปรับไปที่ Auto แต่ถ้ากดที่หัวกั้นไฟนะครับ ก็จะเป็นไฟหน้า Adaptive แอล อี ดี Headlamp นั่นเอง ก็คือไฟหน้าอัจฉริยะนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ การออกแบบมา ตรงนี้จะเป็นสีดำเนาะ มาดูในส่วนของล้อกันหน่อยนะครับ เขาก็จะมาในล้อแม็กอัลลอยแบบนี้นะครับ สีดำเงาขนาดยาง สองหนึ่งห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบแปด แปดสิบเก้า ดับเบิลยู นะครับ อันนี้คือรหัสยาง แม็กในสีดำเงาให้อารมณ์ความสปอร์ตมากๆเลย แล้วก็ฝาครอบปิดเพลาไว้โลโก้มาด้านั่นเอง ยางโยโกฮาม่าเนาะนะครับ เป็นยางโยโกฮาม่าสวยงาม รัศมีวงเลี้ยว ห้าจุดสาม นี่ ในส่วนระบบกันสั่นสะเทือนนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบ อิสระ MacPherson Strut และเบรกกันโคลงนั่นเอง ก็คือช่วงล่างของ Mazda เรานะครับ จะสามารถบิดตัวได้ เพื่อให้รถนี่ยึดเกาะถนนได้ดีนะครับ ยังไม่พอนะครับ ยังมีระบบ จี พี ซี Plus ขนาดหักหลบหรือว่าคืนพวงมาลัยกระทันหัน รถจะช่วยเบรกให้ นี่ทำให้เราทำให้รถเราเนี่ยเสียอาการโคลงตัวน้อยที่สุดนะครับ เรามาดูในส่วนของกระจกหน่อยครับ กระจกทำมาใหม่นะครับ เป็นสีดำเงา ให้อารมณ์ความสปอร์ตมากๆเลย ไฟเลี้ยวแบบ multi reflector นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ ออปชั่นเทียบเท่ากับตัว เอส พี เลย มีกล้องรอบคันเนาะ ตัวนี้เป็นกล้อง ส่วนไม้ปัดน้ำฝนก็จะเป็นแบบ built-in นะครับ ปรับอัตโนมัตินั่นเอง สายฉีดนะครับ เดินเข้ามาตรงหัวฉีดนี้เลย ตอนมันปัดนี่น้ำจะไม่กระเด็นไปบังทัศนวิสัยนะครับ ในส่วนของรุ่น เอส พี ก็ทุกๆรุ่นนะครับ ตั้งแต่ตัว C ขึ้นมา หลังคาซันรูฟนะครับ ตัวนี้เป็นแบบออโต้แบบไฟฟ้า มาดูตรงนี้กันหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นระบบความปลอดภัยขั้นสูงอีก เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือ Blind Spot กับ อาร์ ซี ที เอ นั่นเองนะครับ เขาจะเตือนตรงกระจกมองข้างตรงนี้นะครับ เป็นระบบความปลอดภัยขั้นสูง นี่มือจับประตูนะครับ เป็นแบบงานชิ้นเดียวเนาะ Smart Keyless Entry นะครับ ตัวนี้เป็นแบบสัมผัสนะครับ เงียบมากนะครับ ตรงนี้ปุ่มที่ทำมา จับแบบใช้ความร้อนนะครับ สัมผัสเราเปิดได้เลยประตู นี่ด้านท้ายกัน แม็กด้านหลังก็เป็นสีดำให้อารมณ์ความสปอร์ตมากๆเลย อ่า อันนี้ของ Mazda สาม Carbon Edition สีเทา Machine Grey เทียบเท่ากับตัวท็อปนะครับ มาดูด้านท้ายกันหน่อย ด้านท้าย ก็จะเป็นท่อจริงทั้งสองอันนะครับ ไม่ใช่ท่อหลอกนะครับ ตัวนี้ ท่อจริงทั้งสองเลย ให้ความสปอร์ตมากๆอันนี้จะเป็นสีดำเงา แล้วก็ไฟทับทิมนะครับ เซ็นเซอร์รอบคันอยู่แล้ว กล้องมองหลังมีให้อยู่แล้วนะครับ ที่มันกระพริบกระพริบอยู่ตอนนี้ก็คือไฟเลี้ยวหรือว่าไฟฉุกเฉินนะครับ ผมเปิดไว้เพื่อความสวยงามนะครับ เป็นแบบ multi reflector นะครับ ที่มันกลมๆอยู่ก็คือเป็นไฟแบบ แอล อี ดี Signature นั่นเองทำให้รถมีความสปอร์ตมากๆอ่าไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ฟอนต์มาสด้าสามตรงนี้ทำให้รถนี้มันดูสปอร์ตมากเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ ระบบความปลอดภัยด้านหลังนะครับ มีอะไรบ้าง Rear Cross Traffic Alert นะครับ Smart Brake Support Reverse แล้วก็ Smart Brake Support Recrossing นะครับ Recrossing นี่จะจับวัตถุที่เคลื่อนไหวนะครับ พวกจักรยานคนนะครับ เมื่อเห็นว่าจะมีการชน ระบบจะช่วยเบรกให้อัตโนมัตินั่นเอง นี่ เป็นระบบความปลอดภัยขั้นสูง นี่ รวมทั้งหมด สิบสอง ตัวนะครับ ระบบความปลอดภัยขั้นสูงของ Mazda สาม คันนี้ ถือว่าได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ แดดก็ออกแล้วทีนี้ พาชมรอบคันหน่อยนะครับก็ชมไปแล้ว เสา A เสา B นะครับ เป็นแบบดำเงานะครับ ลูกค้าที่ซื้อไปนะครับ ก็แนะนำให้ติด piano black หน่อยนะครับ เพื่อป้องกันการขูดนะครับ ด้านนี้ก็สวยงามมาก ลืมพูด ระบบกันสั่นสะเทือนนะครับ ด้านหลังจะเป็นแบบ torsion beam อ่าเป็นแบบ torsion beam ด้านหน้าเป็นแบบอิสระ MacPherson strut ให้อารมณ์ความสปอร์ตมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันหน่อยนะครับ เรามาดูในส่วนของวัสดุตรงแผงประตูกันหน่อยนะครับ ตัวนี้อ่าหนังบุหนังสีดำด้ายสีแดงนะครับ เดินไป ตรงนี้ก็เป็นตะเข็บด้าย งานตัดเย็บนี่บอกเลยว่าเป็นงานประณีตมากๆนะครับทำให้รถนี้มีความสปอร์ตมากๆได้ลำโพง Bose สิบสอง ตัวนะครับ ในรุ่น เอส พี หรือว่ารุ่น Carbon Edition นี่ปุ่มนี้พรีเมียมมากๆเลย ที่วางแก้วน้ำมีให้ นี่ เรามาดูในส่วนของเบาะหน่อยเป็นแบบเบอร์กันดี้นะครับ สีแดงแบบนี้ เบาะปรับไฟฟ้าได้สิบทิศทางอยู่แล้วนะครับ บันทึกที่ตัวรถได้สองตำแหน่ง แล้วก็ที่ดอกกุญแจอีกสองตำแหน่งนะครับ เป็นแบบไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ด้านหลังได้ด้วยนะสีแดงแบบนี้เบอร์กันดี้นะครับ สวยงามเลยทีเดียว นี่ มีพยางอยู่นะครับ ยังไม่ดึงออก ไม่กล้าดึงออกนะครับ ก็ให้ความสปอร์ตเลยทีเดียวนะครับ นี่ดูกันวัสดุด้านหน้า นี่ตะเข็บด้ายนี่เรียบนะครับ งานตัดเย็บประณีตมากๆเลย แล้วก็คอนโซลตรงนี้นะครับ ให้ดูกันได้จะๆเลย ด้ายแดงเดินไป เนียบมากๆเลยนะครับ ส่วนด้านหน้าก็เนียบนะครับ ได้สีแดงนะครับ ได้สีแดง ตรงนี้ก็สีแดงเช่นเดียวกัน ให้อารมณ์ความสปอร์ตเลยทีเดียวอ่าเดี๋ยวเราขึ้นไปดูตัวรถกันหน่อย ตอนนี้เราก็อยู่ในภายในของตัว Mazda สาม Carbon Edition นะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับหุ้มหนังแบบนี้อ่าเป็นแบบสามก้านสปอร์ตนะครับ สปอร์ตมากๆเลย งานตัดเย็บนี่บอกเลยว่าเป็นงานที่ประณีตมากๆเลยนะครับ ให้ดูกันใกล้ๆเลยนะครับพรีเมียมนะครับในรถ Mazda ปุ่ม multifunction นะครับ รับสายวางสาย info ตรงนี้นะครับ เช็คค่าเฉลี่ย ตัวนี้เป็น cruise control เนาะ ควบคุมความเร็วอัตโนมัติ แปรผันตามคันหน้าสามารถปรับสวิตช์ได้ตรงนี้นะครับ นี่เซตความเร็ว มีให้ จอดิจิตอลเป็นสีดำนะครับ มองแล้วไม่แสบตานะครับ นี่ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงสวิตช์ไฟเนาะ ไหนกล้องเห็นไหมกล้องเห็นไหมอ่า ถ้าเราปรับมาตรง auto ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นระบบไฟหน้า auto leveling นะครับ แต่ถ้าเรากดสวิตช์ตรงนี้นะครับ ตรงหัวกันไฟตัวนี้ ไฟหน้าอัจฉริยะก็จะทำงานนะครับ ตอนนี้รถยังไม่ พี ดี ไอ นะครับ มันเลยไม่ขึ้น นี่กดสวิตช์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Sport Paddle Shift มีให้เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนั่นเองนะครับ มุมกล้องผมจะไม่ได้ มันอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ข้างหลังนี่เอง นี่ Sport Paddle Shift เพิ่มเกียร์ฝั่งนี้ลดเกียร์ฝั่งนี้ อ่า มีมาให้ ปัดน้ำฝนมันก็ auto อยู่แล้วนะครับ ดูตรงนี้ครับ ด้ายแดงเดินไปนะครับ ไปสอดรับกับขอบประตูนั้นเลยลำโพง Bose ด้วย ทำให้รถนี้มีความสปอร์ตมากๆคอนโซลหน้าแบบนี้เป็นหนัง สีดำนะครับ จอ แปดจุดแปด นิ้ว เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้ Bluetooth ได้ แล้วก็ สะท้อนหน้าจอผมยังไม่ลองนะครับ น่าจะได้อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ไม่แนะนำให้ใช้ตอนรถวิ่งนะครับ ใครไปดูคลิปย้อนหลังก่อนหน้านี้ที่ผมทำลงไป แอร์เป็นแบบ Dual Zone นะครับ แยกฝั่งได้นั่นเองอ่าถ้าแยกฝั่งตัวนี้ ตัวนี้ยังไม่แยกเนาะ ถ้ากดตัวนี้ติดปั๊บ คือ พร้อมกันเลยเป็น single zone ตัวนี้ปรับเท่าไหร่ตัวนี้ก็ตามด้วย อ่า นะครับ นี่ประมาณนี้ เกียร์ Skyactiv Drive หก speed นะครับ ให้ความนุ่มนวลแม่นยำและมีประสิทธิภาพ พร้อม manual mode ได้ด้วย เข้า manual ก็ได้นะครับ สปอร์ตมีให้ เบรกมือไฟฟ้า ออโต้โฮมีให้นะครับ ตรงนี้ อ่า ปุ่ม Center Commander มีให้เช่นเดียวกันนะครับ สวยงาม ตรงนี้เป็นล็อกเกอร์ power จ่ายไฟอยู่ตรงนี้นะครับ กับ ยู เอส บี เสียบสายอยู่ตรงนี้ได้ ก็ใส่วัสดุได้เยอะนะครับ ใส่อุปกรณ์ได้เยอะ สมุดโน้ตอะไรต่างๆ มาดูด้านหลังกันหน่อยเนาะ นี่หลังคาเพดานเป็นสีดำ หลังคาซันรูฟมีให้นะครับผมเปิดดูหน่อย ปั๊บ เป็นแบบ ไฟฟ้านะครับ ออโต้นะครับ กดสวิตช์ตัวนี้นะครับ เนี่ย รถยังไม่ พี ดี ไอ นะครับ ตัวนี้ยังทำไม่ได้ นะครับ เป็นแบบออโต้เลย นี่ก็ใส่กระจกนะครับ กระจกก็เป็นแบบตัดแสง นะครับ ให้ความสปอร์ตมากๆเลย มาดูตรงนี้กันหน่อย โอ้ ไฟนะครับ ตรงนี้จะเป็นหลอดไฟนะครับ แต่ว่ารถยังไม่ พี ดี ไอ เนาะมันก็ทำยังไม่ได้ นะครับ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันหน่อย เรามาดูในส่วนของด้าน หลังกันนะครับ เป็นแบบไหนก็จะเป็นแบบ เบาะสีแดงเบอร์กันดี้เช่นเดียวกันนะ เป็นเบาะแดงแบบนี้นะครับ ร้อยเจ็ดสิบนี่ขึ้นมานั่งได้สบายนะครับ ที่วางแก้วน้ำนะครับ ตรงนี้ มีให้ นะครับ ก็ถือว่ากว้างขวางอยู่นะครับ บางคนจะว่ามันแคบ แอร์ตอนหลังมีให้ นะครับ อันนี้ในส่วนของด้านหลัง ก็ถือว่า กว้างนะครับ กว้างขวางเลยนะครับร้อยเจ็ดสิบนี่ขึ้นไปนั่งได้สบาย เรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์ Mazda สาม คันนี้กันนะครับ เป็นเครื่องยนต์ Skyactiv G นะครับ เครื่อง สองพัน Double Overhead Camshaft แถวเรียง สี่ สูบ สิบหก วาล์ว ระบบท่อไอเสียแบบ สี่สองหนึ่ง แบบ header นั่นเอง ท่อไอเสียจะยาวนะครับ เพื่อป้องกัน การไหลกลับของไอเสียที่ถูกเผาไหม้ออกไป ให้แรงม้าสูงสุดนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้า ที่ หกพัน รอบต่อนาที และให้แรงบิดสูงสุดนะครับ สองร้อยสิบสาม นิวตันเมตร ที่ สี่พัน รอบต่อนาที อัตราสิ้นเปลือง อยู่ที่ สิบห้าจุดเก้า กิโลต่อลิตรนะครับ ตัวนี้ จะต่างจาก ซี เอ็กซ์ สาม นะ ตัวนี้เป็นกล่องอากาศ กล่องฟิวส์แบตเตอรี่นะครับ ระดับน้ำหม้อน้ำจะเป็นแบบนี้นะครับ ในส่วนของ ซี เอ็กซ์ สามสิบ Mazda สาม ตัวนี้จะเป็นไม้ปัดน้ำฝนเนาะเติมตรงนี้ น้ำมันเบรกตรงนี้มีมินกับแม็กเช่นเดียวกัน นะครับ อันนี้เขาจะเป็นแบบกันความร้อนนะครับ เป็นแผงอลูมิเนียม กันความร้อนไว้ นะครับ ด้านบนก็จะมีฉนวนกันความร้อนให้นะครับ ในส่วนของ Mazda สาม โดยรวมๆแล้วก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับเครื่องยนต์ Mazda สาม เป็นบล็อกเดียวกันกับ ซี เอ็กซ์ สามสิบ นั่นเอง ครับ เป็นไงอะครับสำหรับ New Mazda สาม คันนี้รุ่นพิเศษ Carbon Edition นะครับ บอกได้เลยว่าสปอร์ตเลยทีเดียวนะครับจำนวนจำกัดนะครับ เพียง หนึ่งพันห้าร้อย คันนะครับเขาก็จะมี Mazda สอง ซี เอ็กซ์ สาม Mazda สาม แล้วก็ ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ มี สี่ รุ่นนะครับ Carbon Edition มีเพียง หนึ่งพันห้าร้อย คันเท่านั้นนะครับ ท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ ทางช่องทางด้านล่างนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทองกันทุกๆคนเลย วาจาใดที่กล่าวไปไม่ถูกต้อง วาจาใดที่กล่าวไปไม่สุภาพ บ่าวธงเมืองศรีก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอกล่าวคำว่า ขอบพระคุณครับ